ครับสำหรับคลิปนี้นะพี่จะมาอธิบายเรื่องของการใช้คำสั่ง string ทั้งหมด เพราะก่อนหน้านี้มีน้องๆหลายๆคนสงสัยเรื่องของคำสั่ง string copy string length string compare อะไรอย่างเงี้ยนะครับว่ามันใช้งานต่างกันยังไง อันดับแรกเลยสิ่งที่น้องจะต้องทำถ้าจะใช้คำสั่ง string ก็คือน้องต้อง include string.h ก่อนเนาะ str string.h มาก่อน อ่ะพี่ขอประกาศเป็นตัวแปรขึ้นมา 2 ตัวแล้วกันเนาะเป็น str1 เนาะขอมีค่าเริ่มต้นละกัน str1 ของพี่ขอมีค่าเริ่มต้นเท่ากับคำว่า hello world แล้วกัน hello แล้วกันเอาคำว่า hello เดียวก่อนส่วนตัวแปรตัวที่ 2 เหมือนกันเลยครับ ขอเป็น str2 เป็นคำว่า world อ่ะแล้วพี่ก็ลอง print ค่าออกมาเลยธรรมดาเลยครับ print ค่า %s เอาใส่ข้อความนิดนึง str1 เท่ากับ อันนี้ก็เป็น str1 ไม่ต้องมี i เนาะเวลา print เราก็ print ตัวแปรธรรมดาได้เลย อันนี้ก็เป็น print ตัวแปร str2 ลองรันออกมาเฉยๆ อันนี้เป็นการ print ค่าธรรมดา นี่ก็ print ออกมาเฉย hello world นี่คือเรา print ค่าเฉยๆ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าตัวแปร str2 ของเราไม่มีค่าเริ่มต้น ผลลัพธ์ก็จะไม่ออก หรือมันจะออกเป็นตัวมั่วๆ ตอนนี้ str2 ของเราไม่มีค่าโอเคไหม ทีนี้คำสั่งแรกที่พี่จะสอนก็คือการใช้คำสั่ง string copy strcpy นะครับคำสั่ง string copy เนี่ย ถ้าเราไปเปิดดูในสไลด์ของอาจารย์ หรือว่าในส่วนของขออ้างอิงจากสไลด์เรียนของอาจารย์นิดนึงนะครับ มันจะอยู่ในบทของเรื่องของ array นะครับ ในส่วนของ midterm อ้างอิงสักนิดนึง น้องจะได้มองเห็นภาพขออนุญาตเปิดสไลด์เพื่ออ้างอิงนิดนึง ที่จะอ้างอิงตรงนี้คืออ้างอิงให้เราเห็นพารามิเตอร์ของฟังก์ชันนะเจอละโอเคคำสั่ง string copy มีพารามิเตอร์ 2 ตัว เห็นไหมตัวที่ 1 เป็น string ตัวที่ 2 ก็เป็น string ความหมายของเขาคือก๊อปค่าจาก string 1 ไปเก็บไว้ใน string 2 ก็คือเอาจากตัวหลังมาเก็บไว้ในตัวหน้า เพราะหลักการใช้ในข้อนี้ก็คือ ถ้าพี่จะกำหนดค่าของตัวแปรไหน พี่ต้องเอาตัวแปรนั้นไว้หน้า แล้วตัวหลังก็คือค่าที่พี่ต้องการกำหนด เช่นพี่คอมมาแล้วพี่ใส่ด้วยคำว่า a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  เพราะฉะนั้นถ้าพี่รันขึ้นมาสิ่งที่พี่ได้ พี่ก็จะหมายความว่าความหมายของมันก็คือ ถ้าเป็นความหมายของมันจริงๆนะ มันก็คือหมายความว่า str2 เท่ากับ AAA แต่เราใช้เครื่องหมายเท่ากับในการกำหนดค่า string แบบนี้ไม่ได้ ให้เข้าใจอย่างนี้เนาะ เราก็เลยต้องใช้คำสั่ง string copy ในการกำหนด เพราะฉะนั้นความ a string copy str2 ก็เลยมีค่าเท่ากับ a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  เพราะอะไร โอเคไหม หรือถ้าเราจะคัดลอกจากตัวแปรอีกตัวหนึ่งก็ได้ ตรงนี้พี่ก็เปลี่ยนจากคำว่าข้อความนี้เป็น str1 ตัวแปร str2 ก็จะมีค่าเหมือนตัวแปร str1 ทุกอย่างก็จะเป็น hello hello เลย โอเคนะครับ นี่คือคำสั่ง string copy ไว้ในการคัดลอกค่าหรือกำหนดค่า เช่นโจทย์บอกว่าให้เรากำหนดค่าของตัวแปรตัวนั้นๆอะไรเงี้ยเราก็ใช้คำสั่ง string copy ได้เลย นี่คือตัวแรก ขอผ่านเนาะ ทีนี้พี่ขอกลับเป็นกำหนดค่าเริ่มต้นเหมือนเดิม เป็น string มีค่าเริ่มต้น อ่ะ string copy เคลียร์ ถัดมา string length ไว้หาความยาวครับ การใช้คำสั่ง string length หายังไง string length str len string length ข้างในจะมีพารามิเตอร์เพียงแค่ตัวเดียว ก็คือเป็น string เช่นพี่ใส่คำว่า str string length ของ str 1พี่ก็จะหาความยาวของ string length ตัวทีจะหาความยาวของตัวแปรนี้ ซึ่งการนับความยาวเราจะนับเป็นตัวอักษรที่เป็น 1 2 3 4 5 เพราะฉะนั้น string length เนี่ยมีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งว่าเวลาเราใช้เนี่ยเราต้องมี ตัวแปรมาเก็บ เพราะว่าจริงๆตัวนี้คำสั่งของมันมันสามารถ return ค่ากลับมาเป็น ในนี้เขาอาจารย์เขาไม่ได้ใส่ไว้นะ ถ้าเราไปดูในหนังสือตำราบางเล่มเนี่ยเขาจะใส่ return type เป็น int ไว้ให้เรา เนาะส่วนอันนี้ return type จะเป็น void string cat เนี่ย return type ก็จะเป็น void เหมือนกัน ก็คือไม่มี return พูดง่ายๆ string length เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างพิเศษนิดนึง มันจะมี return เป็น int ก็คือเป็นจำนวนเต็ม เพราะมันบอกแล้วมันหาความยาวไง ยาว 1 ตัว ยาว 5 ตัว ยาว 10 ตัว เพราะฉะนั้น return มันก็ต้องเป็น int เนาะ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ย ถ้า return เป็น int มันทำได้หลายแบบไงที่หนึ่งก็คือพี่ประกาศตัวแปรสักตัวหนึ่งขึ้นมา เป็น int แล้วพี่ก็เอา l เท่ากับเก็บไว้ แล้วพี่ก็ลอง print ดูว่ามันยาวเท่าไหร่ อ่ะลอง print length ดูคือ print l พี่ก็จะได้ว่า มันจะยาวทั้งหมด 5 ตัว เนี่ยได้ละ ก็คือยาว 5 ตัว ก็คือนับตามความยาว ถ้าสมมติพี่เว้นวรรคและพี่ใส่ a เข้าไปอีกตัวหนึ่ง ถ้าอย่างนี้จะยาวไม่ใช่ 6 นะ มันจะยาว 7 ทันที เพราะว่า string length เวลามันนับ มันจะนับ ช่องว่างด้วย เห็นไหมว่า hello a จะยาว 7 ตัว นะครับ นี่คือ string length นะ เอาไว้แค่นี้ ไว้นับความยาวครับ สุดท้ายอีกอันหนึ่ง เอา string cat ก่อนแล้วกัน จริงๆ string cat เนี่ยจะใช้งานคล้ายๆ string copy เมื่อกี้ลืมอธิบาย string cat ก่อน เมื่อกี้ขอกลับมานี้นิดหนึ่ง string length clear not string length ในการคัดลอกค่า string length ในการหาความยาว ขอดูอันนี้ครับ นี้ string length พี่ปิดเนาะ ปิด string length ละ ทีนี้เมื่อกี้พี่ให้คำสั่ง string copy เราไป string copy เป็นการคัดลอกจากตัวแปร str1 มาเก็บไว้ใน str2 แต่เดิมถ้าเราไม่มีคำสั่งนี้ str1 คือ hello a str2 คือ world ก็คือ world ถ้าพี่ใช้คำสั่ง string length เข้าไป str2 จะเปลี่ยนค่า str2 จะมีค่าเท่ากับ str1 ก็คือตัวแปรนี้จะมีค่าเท่ากับ hello a เหมือนกัน ก็จะได้ตามนี้ แต่ถ้าพี่เขียนในคำสั่งเหมือนกันเลย แต่พี่ใช้คำสั่ง strcat คือคำสั่ง string cat และใส่ว่า str2 str1 ความหมายของมันก็คืออะไร ลองดูนะ ลองรันดู ถ้าเราใช้คำสั่ง string cat คืออะไร คำสั่ง string cat อ่ะ มันคือการต่อความยาว หมายความว่า str2 เนี่ยจะต่อกับความยาวของ str1 ไม่ใช่ต่อความยาวขอโทษ เป็นการต่อตัวอักษร str2 เนี่ยแต่เดิมมันคือคำว่า world เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีคำสั่งนี้ ลองดูนะ ถ้าไม่มีคำสั่งนี้ จะได้แบบนี้ แป๊บนึงรันใหม่ จะได้คำว่า world แต่พอพี่ใส่คำสั่ง string cat เข้าไป สิ่งที่พี่จะได้คือ พี่จะได้อย่างนี้ มันจะได้คำว่า world แล้ว hello a ก็คือพูดง่ายๆมันจะเอาข้อความ a ข้างหลังเนี่ย ที่เป็น hello a ตรงเนี้ยมาต่อกับข้อความเดิม คือเอาคำเดิมแล้วไปต่อกับอีกคำหนึ่งเกิดเป็นข้อความใหม่ นั่นคือคอนเซปต์ของ string cat string cat เป็นการต่อข้อความ โอเคนะ เผื่อเราไปเจอในข้อสอบหรือในอะไรเงี้ย ให้รู้ว่าคำสั่ง string cat คือการต่อข้อความเนาะ ขออีกคำสั่งหนึ่ง ซึ่งเป็นคำสั่งที่หลายคนใช้ไม่ค่อยเป็น คือคำสั่ง string compare บอกนิดนึงก่อนนะ string compare มันมี return เป็น integer นะ เพราะอันนี้บอกว่าจะคืนค่าโดยค่าจะได้เป็นน้อยกว่า 1 เท่าตัวทีน้อยกว่า 0 เท่ากับ 0 โดยส่วนใหญ่เนาะมันจะ return เป็น 0 เป็นลบ 1 แล้วก็เป็นบวก 1 ก็คือมันจะ return เป็นจำนวนเต็มนะ ซึ่งผลการแข่งขันมันจะ <laughs> ผลการเปรียบเทียบ string strcmp คือ string compare ย่อมาจากคำว่า string compare เนาะ cmp ย่อมาจากคำว่า compare เป็นการเปรียบเทียบระหว่าง 2 string มีพารามิเตอร์ 2 ตัวคือ string หน้ากับ string หลัง เพราะฉะนั้นถ้าพี่จะใช้คำสั่ง string compare พี่ก็จะเป็น strcmp ของตัวแปรที่ 1 ที่พี่อยากจะ compare กับตัวแปรที่ 2 พี่ต้องมีตัวแปร 2 ตัวครับ ก็คือตัวแปรที่ 1 กับตัวแปรที่ 2 ซึ่งในการ compare ของเราในที่นี้มันจะเป็นอย่างที่บอกว่าผลการ compare จะต้องมี return เป็น int พี่ขอประกาศตัวแปร c ขึ้นมาเพื่อเก็บผลการ compare แล้วพี่ลอง print ดูนะ ว่า c ของพี่ได้เท่าไหร่ print ค่า c เฉย เฮ้ยทำไมข้อนี้ compare ได้-1ทำไม compare ได้-1นี่คือสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาดูว่าทำไมถึง compare ได้-1พี่ให้น้องดูอันนี้นะเดี๋ยวพี่ขอเปิดโปรแกรมอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมมันถึง compare ได้-1นะ พี่บอกแล้วว่าหลักการ compare มันจะใช้การ compare คือใช้รหัส ASCII ในการ compare เพราะฉะนั้นเวลา compare มันจะ compare อย่างนี้ มันจะ compare ระหว่าง str1 กับ str2 ซึ่ง str1 มันจะเปรียบเทียบตัวที่ 1 กับตัวที่ 1 มันเปรียบเทียบแค่นั้นเลยครับ เวลาเปรียบเทียบมันจะเริ่มต้นเปรียบเทียบเฉพาะตัวแรกกับตัวแรกเท่านั้น ซึ่งมันจะเอารหัส ASCII ของตัวแรกของแต่ละตัวมาเทียบเคียงกัน ซึ่งอย่างกรณีข้อนี้รหัส ASCII ที่เราจะเอามาเปรียบเทียบก็คือรหัส ASCII ของตัวแปร h ซึ่ง h ตัวใหญ่กับ w หรือ w ตัวเล็ก อันไหนรหัส ASCII เยอะกว่ากัน อันนี้เราต้องจำเนาะ ถ้าใครจำได้ รหัส ASCII เนี่ย ถ้าเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ โอ้ยทำไมใหญ่จัง ถ้าเป็น A ตัวใหญ่ อันนี้ต้องจำเนาะ A ตัวใหญ่เนี่ย จะ 65 A ตัวเล็ก จะ 97 เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นชัดเจนเลยว่าพิมพ์ใหญ่เนี่ยจะน้อยกว่าพิมพ์เล็ก เพราะฉะนั้นแสดงว่า h ตัวนี้ก็น่าจะไม่ถึง 97 พี่ใช้คำว่าน้อยกว่า 97 แล้วกัน ส่วน w เนี่ยแค่ a ตัวเล็กนี่ 97 แล้วแต่ตัวนี้มากกว่า 97 คือยังไงก็ สูงแน่นอน ยังไงตัวนี้ก็สูงแน่นอน โอเคไหมก็ยังไงก็มากกว่า 97 อยู่แล้วก็100กว่าอยู่แล้วอะ เพราะฉะนั้นจากรูปนี้อันไหนค่ามากกว่ากันล่ะ จากสตริง2ตัวเนี้ย ก็คือตัวหน้าน้อยกว่าตัวหลัง ถ้าตัวหน้าน้อยกว่าตัวหลังค่าจะได้ติดลบตามนี้เลยครับ ถ้าตัวหน้าน้อยกว่าตัวหลัง ลองดูนะ มันจะมี2ตัวนะ ถ้า HCR 1คือตัวหน้าเนาะนี่ ถ้าตัวหน้าน้อยกว่าตัวหลังจะได้น้อยกว่า0ก็คือได้ติดลบ แต่ถ้าตัวหน้า มากกว่าตัวหลังจะได้0จะได้มากกว่า0ขอโทษก็คือจะได้บวก แต่ถ้าตัวหน้าเท่ากับตัวหลังมันจะได้0พอดี เพราะอย่างของเรากรณีข้อเมื่อกี้มันเปรียบเทียบกันเลยได้-1เพราะอะไร โอเคนะ นี่คือผลการแข่งขันผลการเปรียบเทียบ พี่ลองให้น้องดูอีกรอบก็ได้ พี่ให้ตัวนี้เป็นตัว z โอ้ยไม่เอาสิ ตัวนี้เป็น z ดีกว่า เพราะ z รหัสมากกว่า a อยู่แล้ว เพราะ a มันคือ 97 เพราะฉะนั้น z ยังไงก็มากกว่า a อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตัวหน้ามากกว่าตัวหลัง ค่าจะได้1 เห็นไหมครับ ค่าจะได้ 1 เฉยๆ พี่ลองให้ถ้าสมมติตัวหน้าเหมือนกับตัวเหมือนกันเลยล่ะ ถ้าตัวหน้าเหมือนกันมันจะเทียบเคียงตัวที่ 2 ต่อครับ ซึ่งในกรณีนี้ตัวที่ 2 คือ e กับ o ก็แน่นอนว่า o รหัสมากกว่า ก็แสดงว่าตัวหน้าน้อยกว่าตัวหลัง เพราะเราเปรียบเทียบ 1 กับ 2 ซึ่ง 1 อยู่หน้า 2 อยู่หลัง แสดงว่าตัวหน้าน้อยกว่าตัวหลัง มันจะได้ติดลบครับ เห็นไหมจะได้ติดลบต่อ แล้วถ้าในกรณีที่ตัวหน้าเหมือนกันอีก ตัวที่ 2 เหมือนกันอีก เป็น O อีก มันก็จะเทียบตัวที่ 3 ถ้าตัวที่ 3 เหมือนกันอีก มันก็จะเทียบตัวที่ 4 ถ้าตัวที่ 4 เหมือนกันอีก มันจะเทียบตัวที่ 5 ถ้าทุกตัวเหมือนกันเป๊ะๆ ผลการ compare จะได้ 0 ครับ โอ้ยโทษ มันไม่เหมือนกัน เพราะว่าตัวนี้ยังเป็น O อยู่ ขอเป็น E มันจะได้เหมือนกันเป๊ะๆ ถ้าเหมือนกันเป๊ะๆ มันจะได้0ครับ นี่เลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าในการ compare แล้วผลการ compare มันเหมือนกันทุกตัวอักษรเหมือนกันเป๊ะๆเหมือนอย่างกับแกะ มันจะผลการ compare จะได้0แต่ว่าผลการ compare จะเป็นตัวเลขจำนวนเต็มนะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เขามักจะให้เราเอาไปทำในลักษณะของการเปรียบเทียบว่าข้อความนี้เท่ากับข้อความนั้นไหม ถ้าเท่ากันอะไรเราก็ต้องมี if ว่าเฮ้ยถ้า c เท่ากับ 0 แสดงว่ามันเหมือนกัน ถ้า c ไม่เท่ากับ 0 ก็แสดงว่ามันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็อยากจะปริ้นว่าข้อความนี้เหมือนกันนะ ข้อความนี้ไม่เหมือนกันนะ ก็สามารถปริ้นได้เลย อันนี้เป็นคำสั่ง string compare นะ เอาไว้สำหรับเปรียบเทียบข้อความ 2 ตัว 2 ข้อความนะ เพราะฉะนั้นพี่ให้คอนเซปต์ไป 3-4 ฟังก์ชันที่เราใช้กันหลักๆ ก็คือ string compare ไว้เปรียบเทียบ string copy ไว้คัดลอกหรือไว้กำหนดค่า string length ไว้หาความยาว แล้วก็ string cat ไว้ต่อข้อความเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ